ไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน พรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ ถ้าจะเทียบได้ว่าเป็นวันที่ท่านเจ้านายโตเกิดแต่ว่าเป็นวันที่คุณแม่นั้นอาจจะมีความทุกข์เจ็บปวด ในการที่จะให้ความปลอดภัยแด่เจ้านายโต วันนี้ถ้าถือว่าเป็นวันที่เราสนุกสนานก็ว่าได้ แต่ผมเชื่อว่าเป็นวันรวมมิตร วันรวมกำลังพลความรักความเมตตาแด่ ท่านโตซึ่งนามกรท่านว่าอุทัยทัพอาสา ผมเองเป็นผู้หนึ่งที่มีภารกิจท่านบอกว่าต้องมาถ้าไม่มาเนี่ยพิกลพิการในสายตาของท่าน หัวหน้า ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในถิ่นนี้ ผมขออนุญาตร้อยเป็นมาลัยด้วยภาษาไทยสั้นๆซึ่งคนที่จะมาพูดบุคคลที่จะมากล่าวอวยพรกบีท่านอำเภอที่งดงาม สิบเก้า สิงหาเวียนมาอีกคราแล้ว
อำเภออุทัย ป๋าออดว่าที่สสเขตสามสระบุรี ท่านสสดรช้างสสเขตสาม เอ่อศรีสะเกษ แล้วก็ผบ.โต้งว่าที่รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็ต่อย แล้วก็ ยาวลูกหยีไอ้ไอ้น้องรัก มีงานที่ไหนผมผมจัดงานที่ไหนไอ้ยาวจะตามไปตลอดอยู่ศรีสะเกษอยู่สกลนครอยู่ ที่ไหนไอ้ยาวตามไปตลอดแล้วก็ พอเอ่อซิตี มาเฟียปราจีนบุรี แล้วก็กวินวัฒน์หลายๆท่านแล้วก็ทีมงานจังหวัดพิจิตร เอ่อวันนี้ก็ โจ โจแรงงานก็หลายๆท่านที่ แล้วก็ทีมงานทัณฑสถานขังหญิงก็มา วันนี้ก็คือ ตอนแรกก็ไม่อยากจัดปีนี้เพราะเพราะสุขภาพไม่ดีคือไป เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดตา ที่นี่ปรากฏว่าทางเล็กสายไหม บอกว่า ต้องจัด ก็เอาไม่เป็นไรจัดเล็กๆน้อยๆปกติคือ ถ้าผมจัดก็มันจัดใหญ่ก็มีพอดีปีนี้ก็ป่วยแล้วก็เกษียณแล้วก็จะลองดูว่าจะมีใครมา ก็หลายๆท่าน ส่วน ส่วนมากคนที่คบกับผมเนี่ยคบด้วยความจริงใจนะครับผมเอาไอ้พวกที่เอาผลประโยชน์เรื่องอะไรต่างๆผมไม่คบเลย ผมคบกับคนเหมือนที่ว่าท่านดรช้างท่านนายอำเภอพูดคือคบด้วยความจริงใจเป็นพี่เป็นน้อง ผลประโยชน์เรื่องเล็กน้อยเพราะผม คือผมไม่ได้ร่ำรวยแต่ผมมีทุกอย่างแล้วมี ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องเรื่องส่วนตัวก็มีทุกอย่างลูกเต้าก็สมบูรณ์ดีอะไรก็ ฐานะก็พอมีในสังคมก็มีคนรู้จักเยอะ ก็รอแต่ ด้วยความจริงใจผมจะเป็นคนที่ว่า
วันนี้เป็นวันดีวันคล้ายวันเกิดของท่าน อุทัยทัพอาสาหรือโตราชทัณฑ์ นั้นก็ ผมในฐานะ ทั้งเพื่อนทั้งเป็นพี่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกที่ พี่โตรักนับถือ ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้มีแต่คนรัก แล้วก็ ให้มีแต่พี่น้องที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็ดูแลเพื่อนฝูงตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
Happy Birthday ครับ ครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิด พี่อุทัยทัพภาษานะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพรักนับถือมากที่สุดนะครับ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็ขอให้พี่โต มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับน้องคนนี้แล้วก็ เพื่อนฝูงนะครับ พี่น้องทุกคนก็มีแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ มีความรู้สึกที่ดีกับพี่โตเสมอมา ผมในฐานะที่เป็นน้องคนหนึ่งของพี่โต ก็รู้สึกเช่นนั้นนะครับ ก็รู้สึกว่า เกือบ สามสิบ ปีนะครับ ที่รู้จักพี่โตมาก็พี่โตเป็นคนดี รักพี่รักน้องรักเพื่อนรักฝูงตลอดมานะครับ ก็ในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ของพี่โตก็ขอให้พี่โต สมความปรารถนาในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้ได้เป็น เลขารัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีในกระทรวงที่ปรารถนาในอนาคตข้างหน้านี้ด้วยนะครับ น้องๆก็ได้พึ่งพาต่อไปครับครับขอบคุณครับพี่โตครับ Happy Birthday ครับ